สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังผม PARUj Channel นะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Free Fire กันนะครับ อ่า ก็เป็นการเล่น Free Fire ครั้งแรกของผมเลยนะ เออ แต่จะว่าไปก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก ผมเล่นมาก่อนหน้านี้มา สองสาม เกมแล้ว คือพูดง่ายๆเลยคือผมเพิ่งเล่นจริงๆ ยังเล่นไม่ค่อยจะเป็นเลยคุณผู้ชม แต่ก็ลองเล่นดูนะ สนุกดี สนุกดี คือเล่นแรกๆนี่คือแมตช์แรกอะ่ะ คือผมเล่นอะแป๊บเดียวโดนยิงตาย แมตช์ที่สองอะยังไม่รู้เลยว่ามันมีไอเนี่ยไอเนี่ยอะไรอะไรนะที่เขตอะเขตมันจำกัดอะคุณผู้ชม เออพอผมอยู่นอกเขตอะแล้วมันก็เหมือนมีอะไรยิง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 ผมอะผมก็มองหาอยู่นั่นอะนึกว่าใครยิงผม เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเขตมันจำกัดด้วยนะเออ มามาเป็นการเล่นครั้งแรก ดูซิว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับผมลงลงจอดเรียบร้อย landing เรียบร้อยเฮ้ยเมื่อกี้มีคนลงใกล้ๆผมด้วยแวบๆนี่นะเก็บอาวุธกันก่อน ถ้าเกิดผมเล่นไม่ถูกใจคุณผู้ชมหรืออะไรยังไงนี่ก็ ก็อย่าว่ากันนะครับผมพูดตามตรงว่าผมเพิ่งเล่นจริงๆเล่นไม่ค่อยจะเป็น แต่แบบนี้รับรองว่าจะอยู่ให้ถึงคนท้ายๆให้ได้ ถ้าตายไวก็ขอโทษด้วย มาครับ มองหามองหาเหยื่อก่อน เอ๊ะคนอื่นไปไหนกันหมดวะเนี่ย เล็งก่อนเล็งก่อนเลือกปืนของคุณผู้ชมคือพูดตามตรงนะ ผมไม่รู้เลยจริงๆว่าปืนแต่ละอันเนี่ย อันไหนมันดีอันไหนไม่ดีผมดูแค่ว่าอันไหนกระสุนเยอะผมเอาอันนั้นแหละ อาวุธตอนนี้มีปืนสองอันเฮ้ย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 มีคนยิงผมมีคนยิง อ่ะโดนแล้วโดนแล้ว อือหือ ยิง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  เจริญ กระสุนจะหมดอีก เฮ้ยโหไอ้นี่ใจมันถึงไอ้น้องยิงครับฆ่าฆ่ามันเอ้ยตายไปหนึ่งดิเรียบร้อยตายอย่างนี้เราต้องแย่งของครับผม โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จไปหนึ่งศพแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนฆ่าซะแล้ว มามาลุยกันต่อครับคุณผู้ชม นี่นี่ไปเอาของในบ้านก่อนนะ เฮ้ยปืนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่แต่ผมไม่รู้จริงๆอะอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะ ไม่เป็นไรใช้ปืนนี้แหละ กระสุนเยอะดีเท่านั้นแหละยิงรัวๆได้ด้วย ตอนนี้หาอยู่นะครับคุณผู้ชม อืมเข้าไปในบ้านก่อน ดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมขึ้นมาชั้นสองนะโอ้โหปืนเพียบเลยว่ะ มี sniper ด้วยว่ะ เลือกอยู่เลือกอยู่แป๊บหนึ่ง เอออันนี้แหละคล่องมือกระสุนเยอะซะด้วย กระโดดลงมาครับผู้ชมอ้าว โอ้โหเพิ่งรู้กระโดดจากที่สูงมันบาดเจ็บด้วยเหรอเนี่ย วิ่ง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  เนี่ยครับคุณผู้ชมผมว่าไอ้เมืองที่อยู่ด้านล่างตรงนั้นน่าจะเยอะนะ น่าจะเยอะยุงอะน่าจะเยอะ เฮ้ยไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยไอ้เมืองเนี้ยน่าจะอยู่กันเยอะผมว่า เฮ้ยข้างบนข้างบนเห็นไหมมีมีคนนึงมีคนนึงนี่อ้าวเรียบร้อยเลยทีเดียวตาย นี่ผมเก่งหรือมันอ่อนอ่ะเฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งยิงยิงโอ้โห โอ้โห เล่นทีปากสั่น ปากสั่นกันเลยทีเดียว โอ้ตื่นเต้นนะ บอกจริงผมตื่นเต้นจริงๆนะ คือเล่นแบบครั้งแรกๆเลยคุณผู้ชม เหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดชีวิตนะครับผม ดูซิว่าผมจะอยู่รอดไปถึงไหนนะ ตอนนี้หาก่อน เฮ้ยโดนละโดนละคุณผู้ชมผมโดนละโอ้โห โอ้โห โอ้ยมันยิงมาจากไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาที่แอบก่อน ขอหาที่แอบก่อนนะครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ย โอ้ยยิงมาได้ไอ้บ้า เอ้ยนู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมเห็นไหมนี่ยิงยังไม่ตายยิงยิงเรียบร้อย โอ้โห ยิงกันได้ โอ้ซีดเลย เฮ้ยด้านหลังด้านหลังเห็นไหม มีมีอยู่สองคนมีอยู่สองคนมีอยู่ที่สูงอีกคนนึงยิงก่อนยิงก่อน นี่โอ้ไม่ถึงไม่ถึงขอไปใกล้ยิงยิง ไม่โดนเลย ไม่โอ้ยจั่วล้มหมดทุกลูก ดูสิความแม่นยำไม่มี มีมีมีสอยเออต้องงี้ดิ ตายไปหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่ง นี่ขอมาเติมของกันก่อน นี่นี่เฮ้ยด้านล่างด้านล่างมีคนนึงด้านล่างมีคนนึงนี่ยิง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 ตายเรียบร้อยเสร็จผม เฮ้ยนู่นไงนู่นไง แวบแวบผมเห็นแวบแวบโอ้โหเงาลางๆมีอยู่คนนึงครับด้านล่าง แป๊บนึงนะขอเตรียมตัวให้พร้อมก่อน โอ้โหยิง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  ตาย นี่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 ไกลๆมีตัวนึงยิงเอ้ย ซัดไปแปดคน โอ้ตรงนู้นมีคนนึงนะเอาหลอนหลอนอันนี้หลอน ตกใจครับผมตกใจยิงทั้งวัน เห็นใครเห็นอะไรแวบๆนี่นึกว่าคนหมดอะ มามาเดี๋ยวผมจะไปเอาเอาของไอ้คนเมื่อกี้ก่อนนะ อืม ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกันซะหน่อยก่อนจะไปลุย เพราะว่าด้านล่างนี่น่าจะรวมๆกันอยู่เยอะ ผมว่า ดูก่อนดิ ดูลาดเรา ดูลาดเรา โอ้โห ชอบสไตล์การแต่งตัวเหลือเกิน นึกว่าบ้าหอบฟาง ดูสินะแบกอะไรเยอะแยะไปหมด นี่ เอายามาก่อน ขอเล่นยากันสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม เติม เติมให้เต็มไว้ก่อนชีวิต เติมไว้ก่อน นี่นะ มันไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินไหมนะ มันมีเสียงตุ้มตามตุ้มตามเลยนะ คือมีคนยิงกันอยู่นะ ไม่รู้อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย เล็งก่อนดิ เล็งก่อน เฮ้ย นั่นไง นั่นไง มีคนขับรถ มีคนขับรถ มีคนขับรถอยู่ โอ้ย แบบไปไกลไปใกล้กัน ไอ้ผมบอกเลยนะ ไอ้ขับรถนี่ตายไวครับ เคยขับแล้ว แป๊บเดียวนะ โดนสอย นี่นะ ผมเข้ามาแอบในตึกก่อน เล็ง เล็งก่อน เพราะเขตแดนเริ่มจำกัดลงแล้ว ในนี้เหมือนจะไม่มี เหมือนจะไม่มีคนนะ เฮ้ย เฮ้ย โดน โดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน เฮ้ย เจอ เจอ เจอแล้วคุณผู้ชม ยิง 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 โอ้ย ยังไม่ตายอีก ยิง นี่ เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปอีก นู่นไง ข้างนอก ข้างนอก เห็นไหมคุณผู้ชม มีสองคน มีสองคน ยิง ไม่ตาย โอ้ย ยิง ยิง ตาย ตาย สิบคนแล้ว ฆ่าไปสิบ เหลืออีกสาม เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย นี่เหลือรอดมาถึงตอนนี้ได้ไงวะเนี่ย วิ่งก่อน วิ่งก่อน โอ้ย นู่นไง นู่นไง มีคนจะขึ้นรถ มีคนจะขึ้นรถ ยิง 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 ตาย เฮ้ย เหลือสองคนแล้ว เหลือสองคน เอ้า ไอ้รถชนมาชนผม ยิง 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 ตายครับผม เอ้า เฮ้ย เป็นไปได้ โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อยู่รอบเป็นโค้งสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชม เล่นครั้งแรก ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผม